นี่
ออกหายเด้อลูกหลาน
<coughs> บ่อยู่ อยู่ดีบ่
บ่ บ่
ได้พ่
อ เย่ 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 อยู่ลูก
ถอยมา พ่อเกือบยังลงมา
โอ้ย
ม่วงบ่
บ่
เย่ เย่ นี่เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นเด้
แม่นบ่
เอ้า เพิ่นคือเย่เย่ พอย่างใกล้มา เอ้า คือนั่งแม่บัดนี้ เพิ่นหยังเนาะบัดนี้ โอ้ หมากแงว
แงวน้อย
เออ บัดพ่อมาว่าสิได้แซ่บเนาะ นั่ง
เย่ เย่
เย่ เย่ สิบ่แต่มือคนเขาเฮือน บ่ได้ธรรมดา
หวานบ่ครับ เป๊ป ชิมมาดู
ชิมก่อน
หวาน หวานบ่
สิหวานได้หมาก
หวานได้หรอเพลง
โอ้โห อร่อย
เนี่ย เปรี้ยวๆ หวานๆ ส้ม เอามาอ้างแม่น้องเปลวอีกแล้ว
บ่ได้บ่
บ่ได้
พอกินอยู่ ซื้อเจ้าเดียวบ่
เจ้าเดียว แต่ว่าคือสิหลายกก
ป้า เปลี่ยนเมนู
โอเคลูก ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่น้องเนเน่ เก่าคือเดิมบัดนี้ เต็มเฮือนมื้อนี้กะ เฮือนแม่เฒ่า งานแม่น้องเปลว
เอาอะไรเพิ่น
<laughs> คืออยากคือชาติเนาะ เอ้ย พอมาเถอะ เปก เปก ให้อ้าง เอ้ย อ้างพ่อส่งเปกนะพ่อ
ยังนี่
ชิติก
ยังนี่
เปก เปกบ่ลูก
ขายมันออกไหม
อีหล่าก็เปกบ่นี่ เปก
เอายังมาต้อนมาแล้วสิ
มาลีเอาหมากแงวมาต้อน
จะมาเฮือน
เอ้ย เอ้า กินได้บ่ลูกบ่
แม่ กระติกไหลเลยค่ะ
ฮะ
กระติกไหลเลย
กระติกบ่
กระติก เออ มา มาเลือกเงินนี่ไว้กูสั่ง
150,000
150,000 โอ้ย ว่าจัก 300,000
พอแล้ว พอแล้ว
บานอยู่
เจ้าเตรียมตัวหรือยังล่ะ
เตรียมตัวไปไสน้อ เตรียมตัวไปไสน้อ แม่เฒ่าเพ็ง แม่เฒ่าใหญ่
มากินเลย
บาน
ได้เยอะเลย
ธรรมดาเนาะ
ดีๆ เลย
ยืมเงินป้าเลยล่ะ ยืมเพิ่น 800,000 เพิ่นให้ยืม
จ่ายค่าไฟ
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
700,000
เหลือเกินเหรอ ก็บ่ได้ ลูกก็บ่เสียเมืองเลย
ให้ยืมมาแล้วเพิ่นให้ยืมล้านหนึ่งเลย
แม่มน
749,000
เออ บ่ได้เลย
คือบ้านแม่ก็หาเปลี่ยนเสื้อผ้า
เมื่อล้างเมื่ออาบน้ำก็ได้นี่ บ่ได้ได้นี่
<laughs> บ่ได้น้ำ
โตอยู่
โอ้ย ไปนี่เมื่อยอยู่
ป่ะป่ะ
ไป ไป ไป
เตรียมตัวขึ้นรถเด็กๆ อันนี้เราจะพาลูกหลานไปเที่ยวสวนสนุก เฮ้ย
ไปบ่ บ่ไป
ไปขึ้นรถป่ะ ขึ้นรถป่ะ เออ ขึ้นรถป่ะ ป่ะ <laughs> ดีใจ ดีใจกันใหญ่เลย พุ้นน่ะ ลูกหลานพุ้นน่ะ มีแต่ลูกหลาน มีแต่แม่ญิง เวลานั่งน่ะ บ่ยอมบ่ กินหลายแล้วขี้บ่ออกมาเลยติ
บ่ได้ถ่ายหยังซะ
เออ กินในหมากอันนี้ หมากแงว มันกลืนลง มันถ่ายออกบ่ได้ บาดไปหาหมอ
โดย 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 โดย
เย่
เย่ เย่
เย่ มาเด้ เย่
เห็นรถพ่อเต้นโล่งๆ ติ
<laughs>
เอ้ย เห็นกระโปรง โอ้ย เห็นกระโปรงอีก เอ้ย อยู่เอ้ย
สายตายังอ้อน ขี้ตาอ้อน
เที่ยวชวนเขาไปนำเนาะ
<laughs>
หวานตรงไหน
ชิมบ่ เอ้ย
บ่ได้อยู่ นิดหน่อย ปกติอยาก
เกี่ยวนะ
เอามาให้กินก็มันแพ้น้ำลายเจ็บ
ลบเจียว
ไปบ่ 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 เงียบแท้
จ้ำแจ่ว
เงียบแท้ ไป ไป ไป
มีอยู่
นั่งนะลูก อยากไป อยากไปได้ทางนี้ไร
เป็นตาหน้ามันน้ำจะมันฮ้อน
สิไปเจ้าถามข่อยอยู่
ขอได้ขึ้นรถนะ นี่ นี่ นี่
เย่แม่ เย่ เย่ เย่
เย่ ดีใจเหรอ
ได้เลยจักเย่อยู่
<laughs> ซุมื้อนี้พ่อจนว่าลอยดีๆ รอ เออ แม่เพิ่นสอนให้ฟังเลย
หอมพ่ออยู่ หอมพ่ออยู่ หอมแก้มพ่ออยู่ หอมแก้มพ่ออยู่
เอ้ย
หอมแก้มพ่ออยู่
แก้มพ่อ แก้มพ่อ
เอ้ย
ให้หมู่หอม ให้หมู่หอมเพิ่น ຫອມແກ້ມພໍ່ ຫອມແກ້ມພໍ່ເດີ້.
ໝາກນີ້
ໝາກມ່ວງເດ້ ໝາກມ່ວງໃຫຍ່ນຳໜ້າລົດນະ ໝາກມ່ວງ ມ່ວງເຫີມນະ.
ໄປ
ເອ້ ປະຕູປະເຈຍນີ້ນະ.
ຢືນຊຸບຮູບໄປແລ້ວ.
ຄົນຖອຍໄປແລ້ວ.
ເມຍສອງສາວແລ້ວບໍ່ຮູ້ນະ.
ໃຊ່ລູກ ໃຊ່ ໃຊ່ ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ?
ເດັກນ້ອຍເລີຍ ເພິ່ນໄປເດັກນ້ອຍ.
ເອົາ ໄປກັບພຸ້ນນະ ໜ້າຊັ້ນນະລູກຢູ່.
ໄປພາເດັກນ້ອຍໄປທ່ຽວສວນ ເຮົາຊິເຮົາບໍ່ໄດ້ຄື
ເພິ່ນໄດ້ຕິ ຟ້ອງເບິດທຸກຢ່າງເລີຍບໍ່ລູກ?
ອີໄປເລື້ອຍໆ.
ແມ່ໃຫ້ກະຟ້ອງແມ່ເຖົ້າ.
ໂດຍ ເອີ ຢາກໄປ ຢາກໄປ ໄປ ໄປ.
ໄປ ໄປ ໄປແລ້ວ.
ບາຍບາຍເຖົ້າແມ່ ບາຍປ້າ.
ໄປວ່າ ຢາກໄປເອງແຫຼະ.
ໄປ ໄປ ຢາກໄປ.
ເອີ
ໄປ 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 ໄປ.
ນີ້
ນຸດ ກະເປົາເອື້ອຍນຸດສີຂາວນະ.
ເອົາຕົວໃດ ເອົາຕົວໃດແຫຼະ ຕົວໃດແຫຼະ.
ຂາວ.
ເຈົ້າຢ່າໄປເດີ ດູເດີ ໄປ
ວ້າວ ລູກ ວ້າວ
ໄປເດີ ໄປ
ໜ້າຫຍັງພຸ້ນນະ. ຈັບໄດ້ບໍ່ ຈັບໄດ້ບໍ່? ນຸດ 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 ມາເອົາເລີຍນຸດ.
ເອີ ແລ້ວໂຕຈະເອົານະ ເອົາໄປວາງໄວ້ຫະ ໃຫ້ເພິ່ນອັນນີ້ ຈະຄົນ ຈະຄົນໃຫ້ເພິ່ນ
ຜູ້ເຖົ້າບໍ່?
ແບ່ງກັນກິນເລີຍນະ.
ຜູ້
ໄປແບ່ງກັນນະ ເພິ່ນຈະເອົາໃຫ້ ສີ່ບໍ່?
ອ້າຍ ອ້າຍ ເອື້ອຍ ມີຕູ້ນະ ມີຕູ້ນະ.
ບໍ່ ບໍ່ ກໍຍັງເນາະ.
ເອົານົມກໍໄດ້ ເອົານົມ. ຄົບບໍ່? ພໍດີ.
ພໍບໍ່?
ພໍບໍ່ ພໍບໍ່?
ປ່ຽນເອົາ.
ໜ້າລ້ຽງ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ແມ່ ແມ່ປ່ຽນເອົາໄປໄດ້ໄໝ?
ແມ່ ແມ່
ເອີ ປ່ຽນເອົາ. ເອີ
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ໃຫ້ລົ້ນ
ກິນບໍ່
ໂດນ ໂດນ ໂດນເພິ່ນມາແລ້ວເພິ່ນລ້ຽງ. ດູ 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 ເອົາ ຖາທອງມາໃຊ່ຈ້ະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 10.
ດຽວໃຫ້ພໍ່ເຖົ້ານຳ ໃຫ້ພໍ່ເຖົ້ານຳ.
ເອັຟຊີລະເອົາບໍ່? ກິນຢູ່ບໍ່?
ກິນໄດ້ບໍ່? ກິນຫຍັງເລີຍ ກິນ ປ່ຽນເອົາ ປ່ຽນເອົາ.
ເອົາຫຍັງ? ສະປອນເຊີ
ສະປອນເຊີ ສະປອນເຊີ ຕົວເລືອງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10.
ຂ
າຍດີ ຂາຍດີຈົນຄິດບໍ່ໄດ້.
สิไปเปลี่ยนเอา เรียบร้อย แล้วใช่ไหม
ลุงซี น้ำเปลวกับอมสินหนึ่ง นี่น่า
เปลี่ยน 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 แกะบ่ กินบ่ กินเด้อ บ่กินเด้อ
ลม
เดี๋ยวก่อน
ข้างในเอา
หลาย
หลายอีหลีบ่
กินกับเจ้ากัน
อ่ะ
โอ้ พอจะ ปึ๊บ นี่ กินไป
คิดโตอันนี้เด้ คิดโต 10 ก่อนแล้วกะ แกะบ่ลูกบ่ บ่มั่นใจ
ลุกรถก่อน
เพิ่นอยากไปแล้วนี่ เพิ่นอยากไปแล้ว ใจเย็นๆ ติล่ะ หน้า สู้หน้าติล่ะ บ่ปฏิเสธเลย สนใจอย่างเดียว
อย่างเดียว ปฏิเสธ โอ้ย
<laughs>
สี่ ห้า หก หกกล่อง
แซ่บบ่ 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 แซ่บ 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 แซ่บ
45
31 9
39
เออ มาพอดี
บ่ได้หรอ บ่ได้ บ่ได้
เดี๋ยวต้องรีบตรงนี้นี่อ่ะ
307,000
ฮะ
307,000
300,000 เลยเหรอ
300,000 เลยเหรอ
เซ็นได้ป่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้อยู่
มา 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 ยังยิงมา
ยิงอีกแล้ว
รุ่นสแกนบ่รุ่นนี้ รุ่นยิง รุ่นสแกนรุ่นนี้
มีอยู่ 3,000
มึงเท่าไหร่ 300,000 เท่าไหร่
303,000 เออ 307,000
จ่ายปลายบ่
จ่ายปลาย 7,000 เด้อ
ບໍ່ແມ່ນວ່າສະແກນແລ້ວບໍ່ຕົກລົງກັນ ເພິ່ນວ່າໄປຫາໝໍແລ້ວທວງແນ່ເນາະ.
ພໍຈ່າຍສາມຂວດ.
ສາວເຮົາ ເອີ ຢ່າໄປ ນີນ່າພາໄປລູກ.
ດຽວໄປກິນເກີນ ດຽວໄປບີບເອົາ ບີບເອົາ.
ບໍ່ເຈັບເລີຍ.
ພໍດີເລີຍ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໄປ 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 ເຮີ້ຍ ໄປ.
ໄປ ໄປ
ເລີດ.
ໜ້າ ໜ້າບີບໄປ.
ຂຶ້ນລົດເລີຍຊູ.
ໄດ້ເລີຍ ກະຊອຍຢູ່ນີ້.
ຂະໜົມນີ້ກະເອົາບໍ່ລູກ?
ເບົາກົ້ນເລີຍ.
ເບົາກົ້ນ.
ເບົາກົ້ນມື້ໜຶ່ງ ສອງມື້ແລ້ວ.
ອັນຫຍັງລູກ ໄປ ຂຶ້ນລົດໄປລູກໄປ.
ແລ້ວກັນເດີ້.
ຢ້ານແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປລູກກໍໄດ້.
ໄປຂາຍເຖົ້າແລ້ວບໍ່ນຸ່ນເອີຍ?
ຊ່ວຍແລ້ວ. ນີ້ຂະໜົມນ້ຳໝໍເດີ້.
ນີ້
ນີ້ຂະໜົມນ້ຳໝໍເດີ້.
ໄປ.
ເອີຍ ໄປຂະໜົມນ້ຳໝໍເດີ້ ຄຳນຶກເຂົ້າຂວດເລີຍ ຂະໜົມນ້ຳໝໍເດີ້.
ໄດ້ຄົນທີ່ໄປຂອງໄປໄທ.
ໄທເລີຍວ່າ
ຂຶ້ນໄປເລີຍລູກ ຂຶ້ນໄປເລີຍລູກຫຼ້າ ຂຶ້ນໄປເລີຍລູກ.
ປອດໄພ ປອດໄພ ປອດໄພ. ເອົາໃຫ້ແມ່ເຮົາແນ່.
ອັດກັນຄ່ະ ປາກະປ໋ອງຄ່ະ.
ໄປຢູ່ບໍ່? ໄປຢູ່ບໍ່? ໄປຢູ່ບໍ່?
ແມ່ເພິ່ນນີ້ວ່າ
ອັດປາກະປ໋ອງເລີຍຄ່ະ.
ໃຜກໍຢາກໄປ ໃຜກໍຢາກໄປ.
ກ່ອນຊິລົງນາບໍ່? ກ່ອນຊິລົງເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຕ້ອງໄປກ່ອນບໍ່? ຮອດແລ້ວ ຮອດໝ່ອງທ່ຽວແລ້ວ ຮອດສວນສະໜຸກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຮອດສວນສະໜຸກແລ້ວ.
ຮອດແລ້ວ ບໍ່ຢາກເຂົ້າເຮືອນອັນນີ້ກະ.
ຄົນລະ 10,000 ໜ້າ
ຄົນລະ 10,000 ບາດນີ້. ມີດເດີ້ລູກເອີຍນະ ມີດເກັບໄວ້ລູກ ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ລູກ ມີດນີ້ລະ ມີດ ມີດນີ້ລະ ມີດ ເກັບໄວ້ ຖອຍມາ ຖອຍອອກມາ ຖອຍອອກມາ. ແວະມາ ຢູ່ດີປ່ຽນເສື້ອຜ້າກ່ອນ. ໃຜຈະໃຫ້ ໃຜຈະໃຫ້ ໃຜຈະໃຫ້.
ຂະໜົມນີ້
ໂດຍ ຂະໜົມນະ. ເຮີ້ຍເນາະ.
ດຽວເຢັນ ຮອດແທ້.
4 ໂມງ 5 ໂມງຍັງຮ້ອນຢູ່ເນາະ.
6 ໂມງເລີຍ.
6 ໂມງແລ້ວບໍ່? 5 ໂມງ.
5 ໂມງວະ?
5 ໂມງ 4 ນາທີ.
ປະມານ 6 ໂມງ
ຍັງບໍ່ຮ້ອນຕິ?
ຮ້ອນໂພດ ໄວ.
ເອີ ແມ່ນ 5 ໂມງຍັງເອົ້າຢູ່.
ບໍ່ໄຫວ.
ຮ້ອນບໍ່ໄຫວບໍ່ລູກ?
ເພິ່ນປິດຕອນເຊົ້າ.
ແມ່ນບໍ່?
ເພິ່ນເປີດ 4 ໂມງ. ປ້າ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄປບໍ່?
ປ້າຍັງບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອຢູ່.
ເຮົາເຄີຍຢູ່.
ເຄີຍແລ້ວບໍ່?
ມີຂອງຫຼິ້ນມາກຫຼາຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ຍັງມີສວນນ້ຳອີກ. ປ້າແມ່ເອົາເສື່ອມາເລີຍ.
ເອົາມາແລ້ວ.
ເຮົາກໍເອົາເສື່ອມາ ຊຸດວ່າຍນ້ຳເຮົາກໍຢູ່ໃນ.
ມີຊຸດວ່າຍນ້ຳອີກ. ວ້າວ <laughs> ສວນເຍອະແຍະ.
ປ້າ
ເອີຍ.
ເພິ່ນໃຫ້ໃສ່ແຕ່ຂາສັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ເພິ່ນໃຫ້ໃສ່ແຕ່ຂາສັ້ນເນາະຈີນ. ແສນໜຶ່ງເລີຍ.
ແສນໜຶ່ງກັບແມ່ໃໝ່ຊື້ເບິດ.
ຢູ່ໃສ່ຂາສັ້ນ. ບ້ານນີ້ກໍເພິ່ນໃສ່ຂາສັ້ນ. ໜ້າກໍໃສ່ຂາສັ້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ. ປິດລົດໄວ້ລູກ ປິດລົດໄວ້. ເນ່ ຢ່າໄປເດີເນ່ ແມ່ຊິປິດລົດເດີລູກ. ປິດເດີ ຢ່າໄປເດີ. ເອົ້າ ບໍ່ຫຍັງເດນີ້ ຫື ບໍ່.
ນີ້ນີ້
ໂດຍ ຍັງຕິດປາກນະ ຮະ?
ຂະໜົມ.
ຂະໜົມກິນນຳປາກບໍ່? ແລ້ວ ໃສແລ້ວ ຮອດແລ້ວບໍ່? ຮອດແລ້ວບໍ່ລູກ? ນີ້ນະ ນີ້ນະ ນີ້ ນີ້ແລ່ນນະ ນີ້ນະ. ດຽວກໍວ່າຮ້ອນອີກແລ້ວລູກເອີຍ.
ເກີດຫາຕົກ.
ຫື? ຕົກນະລູກ ຢ່າ ຢ່າລູກຫຼະ.
ລາມໃນເດີພໍແລ້ວ. ໄປ
ໄປ
ໄປ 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 ໄປ.
ດີໃຈຄັກໄດ້ໝູ່ຫຼາຍເນາະ.
ແຕ່ໝູ່ເມືອເດີນໜ້າຫ່ຽວແລ້ວ.
ເອີ ຂຶ້ນມາຫຼິ້ນ ເຮົາມາຫຼິ້ນແຕ່ລະຮອບ ເຮົາລົງໄປໃນເຮືອນນີ້ ໄຫ້ນ້ຳຕາແຕກ ນ້ຳຕາແຕນ.
ໄຫ້ຄຽດອີກແລ້ວ.
ຄຽດອີກ ຢາກລົງໄປນຳເດ້. ໃສນ້ອງຢູ່ໃສ ນ້ອງຢູ່ໃສ ນ້ອງຢູຢູ່ໃສ? ສຽງຮ້ອງເພິ່ນນະ. ເນ່ ເນ່ ເນ່.
ແມ່ໄປຊື້ບໍ່ເອົາມາຝາກນຳ.
กันก็ฝาก ไปไกลไปจังบ่เนี่ย
แล่นเมื่อยนะ
เวียนลุก
มันเมื่อยนะ เมื่อยนะ เมื่อยนะลูก
แม่ โทรศัพท์ไผน่ะ แม่ มาเจอนะไปพูดตัว
บ้านที่ไปซื้อมะม่วง
ฮะ
บ้านที่ไปดินให้ได้เอิ้นเขาซื้อมะม่วงอยู่ อื่นเขาหาพันได้ 10 ปลายหน่วย
หวานบ่ มันบ่
แซ่บมาก
บัดนั้น 10 ปลายหน่วยบัดเขาซื้อมาแม่นหนึ่งนะ แม่บุญตานะ สี่หน่วย 10 พัน
ไอ้ชื่อสหาย
เนี่ย
แปดหน่วย
<laughs> บอกทางดู บอกทาง กลับมา